ในส่วนของน้ำพุร้อนตอนนี้เปิดให้บริการหรือยังครับ
เราเปิดให้บริการแล้วค่ะ แต่ก็ตอนนี้เราปิดให้บริการอยู่ 2 ส่วนค่ะ คือส่วนบริการของน้ำแร่แช่อาบ แล้วก็บริการสระว่ายน้ำค่ะลำธารแช่เท้า
ครับมีมาตรการยังไงบ้างครับ
ก็ปกติเลยค่ะ เราจะห้ามไม่ให้เด็กว่ายน้ำในลำธารแช่เท้านะคะ เพราะว่าปกติเราจะมีสระว่ายน้ำแยกให้ ปกติอะค่ะ ไม่ให้พกสิ่งของมีค่าอะไรติดตัวไปเวลาเราแช่เท้า เพราะว่าถ้ามันตกลงไปเราจะเก็บขึ้นมายากอะค่ะ มันเป็นน้ำร้อนนะคะค่ะ ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ในแต่ละจุดในน้ำพุร้อนเราอะค่ะ เราจะมีจุดบริการให้ล้างมือนะคะ จะมีสบู่ตั้งให้ในจุดบริการต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็บังคับให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ใส่แมสตลอดเวลาขณะที่เข้าใช้บริการ เปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นทุกวันค่ะ ห้องพักก็เปิดบริการแล้วค่ะ สามารถเช็คโปรโมชั่นแล้วก็ราคาในแต่ละเดือนได้ในเพจและ Facebook ของน้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ขอย้ำว่าทุกคนในน้ำพุร้อนสันกำแพง ได้รับการตรวจหาเชื้อนะคะ แล้วก็ทุกคนได้รับวัคซีนตอนนี้ประมาณ 96-97% ค่ะ ในนี้จะได้รับวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ เข็มที่ 2 ค่ะ